สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระกริ่งมังกรคู่ แสนล่ำซำนะครับ ของหลวงปู่แสนปสันโนนะครับ วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษรุ่นนี้จะสร้างปีหกหนึ่งนะครับ นี่ก็จะพามาชม รอบรอบองค์พระนะครับ ให้เป็นตัวอย่างหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็น พิมพ์มังกรคู่ รอบ ฐานนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะมีตอกโค้ดนะครับนี่เป็นโค้ดสิงโตจีนครับ โค้ดสิงโตทรง ขอประทานด้วยครับโค้ดสิงโตจีนนะครับ ก็จะสร้างน้อยกว่าโคดนะนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่โคดนะ ถ้าใครเจอโคดสิงโตจีนนะครับ เก็บไว้เลยครับ สร้างน้อยมากหายากครับ มาชมด้านหน้าด้านข้างนะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงปู่แสนปลุกเสกนะครับ น่าเก็บน่าใช้นะครับ หลวงปู่แสนก็แรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ นี่ก็มาชมด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมี มีถุงเงินสองถุงนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะ คล้ายๆกันทุกเนื้อนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมแต่ละเนื้อนะครับที่ คงเหลือณปัจจุบันนะครับ บางเนื้อก็มี ลูกค้าบูชาไปหมดแล้วนะครับ ก็มาชมเนื้อแรกนะครับ เป็นเนื้อนวะก้นเงินนะครับ นี่ก็สร้างแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดองค์นะครับ ก็สร้างน้อยหายากนะครับ เนื้อนวะ นวะโลหะก้นเงินครับ เนื้อต่อมานะครับ ก็เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีก้นเงินนะครับ อันนี้ก็สร้างหนึ่งร้อยสิบเอ็ดองค์ครับ นี่ก็สร้างน้อยหายากนะครับ สวยงามนะครับ มาชม เนื้อต่อไปนะครับ เป็นเนื้อกะไหลเงินก้นทองแดงนะครับ นี่ก็สร้างเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดองค์ครับ เนื้อนี้ก็สวยเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับ แต่เนื้อเงินมี ลูกค้าบูชาไปหมดแล้วครับ เนื้อนี้ก็เป็นเนื้อทองขาวก้นทองทิพย์นะครับ สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็มาชมเนื้อถัดไปนะครับ เนี่ย ก็เป็นเนื้อผานไถนะครับ ก้นทองทิพย์ครับ สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ สวยงามทีเดียวครับ ชมเนื้อถัดไป เนื้อสำริดก้นทองทิพย์นะครับ เป็น องค์แจกทานแจกสุนจองนะครับ สร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ อันนี้สร้างเยอะหน่อยนะครับ สร้าง ผู้ร่วมแจกผู้ร่วมพิธี แล้วก็สุนจองนะครับ ก็เนื้อต่อมานะครับ เนื้อทองลำอู่ก้นทองขาวนะครับ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ สวยงามมากครับ ทองลำอู่ เนื้อต่อมาก็เป็นเนื้อทองลำอู่เหมือนกันนะครับแต่เป็น ก้นทองแดงนะครับเนื้อทองลำอู่ก้นทองแดงก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ สวยงามครับ ข้างในบรรจุกิ่งนะครับ เนื้อต่อมานะครับเป็นเนื้อฉนวนก้นทองแดงนะครับนี่ก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ สวยงามครับ พร้อมกล่องเดิมๆ เนื้อถัดมานะครับ นี่ก็เป็นเนื้อปอกลูกปืนก้นทองทิพย์ครับ นี่ก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ ภาพสวยเดิมๆครับยังไม่ผ่านการใช้งานครับ เนื้อถัดมานะครับ นี่ก็เป็นเนื้อปอกลูกปืนก้นทองแดงนะครับนี่ก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ เดี๋ยวก็มาดูเนื้อสุดท้ายนะครับที่มีอยู่นะครับก็เป็นเนื้อทองแดงลมดำก้นทองทิพย์นะครับนี่ก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็มาชมพร้อมกล่องเดิมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลองเขย่าดูนะครับ ได้ยินเสียงกิ่งไหมครับ ข้างในมีกิ่งนะครับ นี่ก็พร้อมกล่องเดิมๆนะครับนอนกล่องเดิมยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ท้ายคลิปก็จะมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์มาสอบถามราคา หรือโทรมาก็ได้นะครับพร้อมแบ่งบูชานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ